せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそん
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Whale Waifu นั่นเอง และสำหรับบล็อกที่จะมารีวิวในครั้งนี้ก็คือบล็อก booster ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลยนะครับ Yu-Gi-Oh! Phantom Rage ก็ตัวชูโรงหน้าบล็อกก็คือ Dark Rebellion Exceed Dragon นะครับ ซึ่งมาในรูปแบบใหม่ นะครับ โอเคครับก็ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม มกครับมกสนับสนุนของ Official ด้วยนะจ๊ะ อันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากทางร้าน Modern Card ให้มารีวิวในราคาพิเศษกันด้วย ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีคนนี้จริงๆ
สวัสดีครับ ผมบอมนะครับร้านโมเดิร์นการ์ดยังไงก็ถ้าน้องๆคนไหนติดตามหาการ์ดหรืออยากเปิดกล่องยูกิโอนะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยครับ ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายร้านโมเดิร์นการ์ด
ครับสำหรับรายละเอียดในบล็อกนี้ก็จะมีฟอยล์ทั้งหมด 11 ใบเนาะในหนึ่งกล่องใหญ่ ก็จะมีเป็น Ultra Rare 3ใบ แล้วก็มี Super Rare 9ใบ และระดับ Ultimate Rare 1ใบ Secret Rare 1ใบครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะออกเป็น PSR หรือว่า Holo อะไรให้เราไหม แต่ก็จะมาลุ้นกันเนาะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มเปิดซองกันเลย โอเคครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของที่อยู่ข้างในนะครับผม ก็จะมี plus one bonus pack ซึ่งเป็นการันตีฟอยล์เหมือนเดิม อันนี้เราจะเก็บไว้ลุ้นทีหลังเนาะ ย้ายไปก่อน ย้ายไปก่อน รอตรงนู้นก่อน โอเค แล้วเราก็จะมาเริ่มเปิดซองตรงนี้กันเลยนะครับ เอาทีละซองกันไปเลย ฮึด อันนี้ถ้าผมพูดธีมผิดหรืออะไรยังไงก็ขออภัยนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้เยอะเหมือนกัน อันนี้เป็นของเสริมใหม่ Infinity ครับ ของคิริวในภาคไฟบีเนาะ อันนี้ทริกัน อันนี้ธีมใหม่อะไรสักอย่างของจีนอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ของใหม่แดกมากครับ ฮึบหัวแล UA นักกีฬาสเตเดียม เขาปิดพัดลมแล้ว แต่ลมน้อยลง อันนี้ก็เป็นธีมใหม่เนาะ เป็นสัตว์เทพเครื่องจักรอะไรสักอย่าง ใช่กันครับ ของใหม่แพงคิด เพิ่งโดนตบยับมาเมื่อกี้เลย Infinity ซุป เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ Ultra Rare Ultra Rare เป็น Ultra Rare ของไทรกันเนาะ เราได้ฟอยล์แล้ว แป๊บเดียวได้ Ultra แล้วเหรอ รีบมาจัง ไหนตะกี้มองผ่านๆนึกว่า Ultimate นะเนี่ย คือแบบด้วยความที่ว่ามันผ่านตาสุดๆ Infinity ใช้กัน สัตว์เทพเครื่องจักรอะไรสักอย่าง อันนี้ก็เหมือนกันธีมเดียวกับเมื่อกี้ โอ้ธีมเดียวกัน3ใบเลย โอ้ยเหนียวแท้ ทำไมซองนี้มันเหนียวจัง ใช้กัน โอ้ นี่มันสัตว์รับใช้ของชาร์เมอร์ ทีมชาร์เมอร์กันไป ตัวนี้ไม่คุ้นเลยตัวอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ normal rare ครับจำได้ คิวปิด เลดแรปเตอร์ อันนี้ก็จะมีของเสริมเลดแรปเตอร์กันไปเนาะแล้วก็แฟนทอมไนท์ด้วย ธีมเก่าๆมา มีของเสริมเพราะแพ็กนี้เยอะมากเลย อุ้ย นักรบจีน นี่ของชาร์เมอร์ สัตว์เทพอะไรก็ว่าไป พอจีนเรา ใครกันหัวแลเนาะ อันนี้ธีม ใหม่ครับไม่ใช่ธีมใหม่คือตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไม่น่าใช่ไม่น่ามีเป็นธีมด้วยUA อันนี้ธีมอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ตัวออกตัวปืนแล้วครับไทรกันตัวนี้ค่อนข้างเป็นตัวที่คนเขาหากันมากที่สุดเนาะ โอเค ฟอยล์1ใบแล้วก็ตัวใหม่ของ deck Neptis ครับ art หอมมากบอกเลย อวยเป็นการส่วนตัว เพราะ art เขาดี ไทรกัน นักรบจีน อัญมณี อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ Infinity ปึ๊บ เอาหลวงจีนกันมาเลย เรียกธีมหลวงจีนได้ไหมเนี่ย มันออกเป็นสไตล์แบบว่ากำลังภายในมากเลย ชาร์เมอร์ สัตว์เทพ ธีมจีน นี่อะไรเนี่ย normal ไม่ใช่ normal แล้วอ่ะ รู้สึกไม่คุ้นเท่าไหร่ โอเค ไปก่อน ultra rare ครับ กิสเมกตัวใหม่เนาะ กิสเมก หมาป่าปะวะ หรือจิ้งจอก หมาป่าแหละ โอกามิใช่ไหม ใช่ โอกามิ เป็นหมาป่า ultra 2แล้วว่ะ โควต้า ultra มันมาเร็วจัดๆ อันนี้ก็จะเป็นแดร็กมาเนาะ ไอตัวนี้มันบีบหัวเอ็กเซียจำได้ <laughs> เพนกวิน ไทรกัน super rare Warning Point ทำอะไรได้ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้อ่านเทค มาเรียงรวมๆกันก่อน แล้วก็ธีมจีน กำลังภายในกันไป เฮ้ยซองนี้ดูหนักอยู่ซองนี้หนักอยู่ ฟอยว่าไม่รู้ Phantom Knight มีปลากับเขาด้วยเหรอ แพงคิด อันนี้อะไรวะ Exceed Point ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรได้ เอาหัวแร่เฉยๆแหมความหนักเมื่อกี้เป็นเรื่องลวงตาสินะ ของ Dark World มันเหนียวแท้ เทพ Raidraptor Charmer super rare ของ Infinity ครับ Infinity Dead Demon อันนี้ก็จะมี อันนี้อะไรเนี่ย Raiders Wing ของเสริมน่าจะเสริมของทั้งคู่แหละ Raidraptor ด้วย Phantom Knight ด้วย มันเลยใช้ชื่อว่า Raider โอเค Infinity น้อนแมว อันนี้แกะแก่ๆตัวหนึ่ง สัตว์เทพ อันนี้ก็ธีมสัตว์ฮะไม่ใช่ธีมจีนนี่หว่า ไทรกันครับ หัวแร มันก็จะออกซูเปอร์ชวบชวบชวบ UA ธีมอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ธีมปลามาอีกแล้ว นี่ไง นี่ไงที่หน้าบีบหัวเอเกเซียเนี่ย <laughs> เรียบสวมใส่ซะด้วย ร่างใหม่ของอะไรนะ อัลบาสใช่ไหมจำชื่อไม่ได้ละ ไม่ได้เล่น ก็ไม่รู้ว่าดีแค่ไหน ก็ใครสนใจก็หามันลองเล่นกันได้เนาะ ส่วนผมไม่สน อยากมาอีกแล้วครับ Raidraptor อัญมณี เอาข้ามเฉย อ่ะเพนกวิน แล้วก็เป็นซูเปอร์ของอะไรวะ ไทรกันปะวะ ไทรกันกับแดกมาใช่ไหมขอกลับหัวนิดนึงเนาะ ใช่ใช่ใช่ของไทรกันครับ โอเค ได้ซูเปอร์มาอีกหนึ่ง แล้วก็นี่หัวแรพี่จีนเรานั่นเอง ธีมตัวจีนๆนี่มีซูเปอร์ไหมวะปึ๊บ Phantom Knight หมัดมวย เริ่มเรียกไม่เหมือนกันซะชื่อละอ่ะก็แกะ โอ้ตีของ Raider ปึ๊บ ของใหม่ Infinity ครับ โอเค อีกครึ่งหนึ่ง อีก15ซอง booster ใหญ่นี่มันเหนื่อยจังเลย โอเค สัตว์เทพ Charmer สัตว์เทพ Rank Up Magic อะไรเนี่ย Phantom Force น่าจะใช้กับธีมพวกPhantom Knight ไม่ก็ Raidraptor นั่นแหละ มันเอามาช่วยกัน โอเค ปล่อยไว้นี่ อันนี้ก็จะเป็น Phantom Knight เนาะ กี่ใบแล้วเนี่ย อะไรวะ แบล็กมานักบีบหัวนะครับ ชาร์เมอร์ UA อันนี้ของทีมสัตว์เทพใช่ไหมโอ้ secret จ้า ของสัตว์เทพปะวะ ใช่ไหม 10U อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาชื่อ Official Team ว่าอะไรนะ เฮ้ย สวยใช้ได้นะเนี่ย โอเค ถ้าเน้นความคุ้มก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่ก็เรียกว่าสวยงามใช้ได้เลย ปึ๊บ ทีมอะไรไม่รู้ ไทรกัน ที่จีน ของเสริมใหม่อาคาน่าครับ จำเอฟเฟกต์ไม่ได้ละ หัวแลสัตว์เทพ ที่ติดเรียกว่าสัตว์เทพก็คือเขาเป็น ธีมที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ตำนานของจีนนะเนาะ คิรินอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเรียกสัตว์เทพเป็นจนติดปากละ สำหรับชื่อ Official ก็นั่นแหละฮะ Google น้องปลา เรแรปเตอร์ไอ้ยะ กูนี่แม่งชอบเลื่อนการ์ดติดจริงๆเลย Phantom Knight นี้เป็นเฟอร์ไฮด์ และก็เอซุสครับ หรือจะเรียกอาร์เซอุสก็ได้แล้วแต่ <laughs> ไออันนี้ดี อันนี้ดีแต่ค่า ultra เนาะ ultra rare ฮึบ ลบจีน สัตว์เทพ สัตว์เทพอีกแล้ว อันนี้ของไทรกันเนาะ ฮึบ นี่ธีมอะไรวะ ธีมอะไรไม่รู้ ไม่ได้ตาม อุ้ยหลังมากเลยอ่ะ ฮึบ มังกรชาร์เมอร์ แพงคิด อินฟินิตี้ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้เหี้ย UA Stadium ใหม่แล้วเนี่ย Stadium 2.0 <laughs> อย่าฮึบ ที่ทีมสัตว์เทพเรา ทรายกัน ชาร์เมอร์ ทรายกัน แล้วก็ตัวใหม่เฟรมโนเบิลไนท์นะครับ ใครที่อยากจัดเฟรมโนเบิลไนท์ก็เอาไปรวมกับ ROTD เลยเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะ รู้สึกว่ามัน ช่างเค็มซะเหลือเกิน และช่องนี้ก็รู้สึกว่า จากบล็อกที่แล้วนะครับ ใครที่ตามการเปิดบล็อก ROTD เนาะ แล้วก็รวมไปถึงการเปิดคาตันด้วย เราก็จะรู้ว่าเรารู้สึกเกลือกับเฟรมโนเบิลไนท์แค่ไหนนะครับ <laughs> โอเค เพนกวิน อันนี้ นักบีบหัว เรียกว่านักบีบหัวแล้ว UA หัวแลของอะไรวะ ทีมสัตว์เทพปะ ทีมสัตว์เทพแหละ คิดว่าใช่ แกะเรา นักกีฬา UA ทีมอะไรไม่รู้ นักกีฬา UA อีกแล้ว Ultra Rare ครับไม่ใช่ Ultra Rare Ultimate Rare นี่หว่า อันนี้ก็ของทีมสัตว์เทพนะรู้สึก อันนี้ไม่ว้าวเท่าไหร่เลย Ultimate Rare รู้สึกลวดลายมันไม่ ชวิงชวังชแวมชเวิร์บเท่าไหร่ ชวิงชวังชแวมชเวิร์บอะไรวะ สับอะไรของกูเนี่ย รู้สึกเหมือนจะหมดโควต้าแล้วป่ะ เรามาเปิดกันต่อไปอย่าเพิ่งไปแคร์โควต้าเยอะ ชาร์เมอร์ ไรกัน เลดแรปเตอร์ คือเลดแรปเตอร์ตัวใหม่เนี่ย ดูเผินๆแม่งเหมือนตีมไอ้นี่มากเลยเมกลอดอะ จักรพรรดิจักรกลอะ หน้าตามันเหมือนกันเลยขาวๆแล้วแบบแกนแดงๆดำๆเงี้ย แกะดีๆกันเดี๋ยวการ์ดเสีย จีนเพนกวินหนองปลา ไอการ move การ์ดกับดักที่ move extra ทุกใบของฝ่ายตรงข้ามครับจนจบ turn นี้ <laughs> เนปติสเนปติส เนปติสผู้หอมโหย โอเคทีมสัตว์เทพ นักบีบหัว แพงคิด super rare ครับผมของสัตว์เทพเนาะ โอเคเราไว้นี่ก่อน แล้วก็ ดูโอจีน เรียกทีมปรมาจารย์ดีไหมเนี่ยเฮีย รู้สึกว่าแบบมันเริ่มคล้ายๆอย่างไงก็ไม่รู้ ปรมาจารย์ลัทธิมารกันไป สวป แกะ หรือแพ้ก็ไม่รู้ไทกัน ชาร์เมอร์ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อทีมปรมาจารย์ แล้วก็ได้ปรมาจารย์มาจริงๆ เป็นหัวแรสองซองสุดท้ายครับ สองซองสุดท้ายแล้ว เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับก็มีคนโทรเข้าเครื่องที่กำลังใช้อัดอยู่เนาะเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ที่เราเปิดมาได้ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ สัตว์เทพอะไรสักอย่างสัตว์เทพจีนเลดแรปเตอร์ ทีมสัตว์เทพ ไทกัน นี่แล้วก็เหลือซองสุดท้ายแล้วครับผม ไม่น่าออกอะไรแล้วแหละถ้าออก PSR ก็จะอึ้งกันไปแล้ว พอ secret มันออกไปแล้ว <laughs> โอ้ยเหนียวแท้ ธีมอัญมณี Infinity Phantom Knight ปรมาจารย์ เอิบ Dark World โอเค ก็ ตรงนี้ย้ายไว้นี่เนาะอันนี้เป็นฟอยล์ทั้งหมด โอเคครับ ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว รอคอยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับซอง plus one การันตีนะครับ ก็เป็นฟอยล์ ต้องเกลือแน่เลยต้องเกลือแน่เลยต้องเกลือแน่เลย ขอให้ไม่เกลือเถอะเคียนาต้องออกแล้ว เคียนาจะออกเปล่า ครับลุ้นพร้อมกัน วันเดือนปีเฮ้ย เอาละครับนี่ก็คือผลประกอบการในบล็อกนี้นะครับผมก็ตามที่ทุกท่านเห็นเลยสำหรับตัวที่น่าจะแบบว่าดีที่สุดก็น่าจะเป็นตัวไทกันตัวผู้หญิงนี่แหละครับ ฮะอะไรนะพัดวันเกลือเหรอบ้าเราเปิดได้ secret หลอกโถ หมูไปหมูไป บล็อกใหญ่มันไม่ออก secret มัน error เชื่อดิ
ให้มาจากไหน
<laughs> โอเค ครับ นี่ก็โยนมาเฉยเลยอ่ะตั้งมาโชว์สวยๆก็ได้ เป็นไง อันนี้ก็เปิดจากบล็อกโถ่เอ้ยโกหกหน้าตาย อ่ะ
เห็นฟอยล์ไหมเนี่ย
ก็นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องได้ครับ เป็นกำลังใจให้ไม่เกลือนั่นแหละ ย้อมใจกันหน่อย
寂しいお願いなんて。